สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วในสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยในส่วนของตัวงาน Surface สาม นะครับผมตัวนี้จะเป็น Surface สามนะฮะก็ลูกค้ามาในการในส่วนของตัวแบตเตอรี่บวมนะครับผมตอนนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่ตัวเก่านะครับผมตัวเดิมที่ลูกค้าใช้นะครับ ถ้าสังเกตดูนะฮะค่อนข้างที่จะบวมเลยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กลับมา on แบตใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมอ่า ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ใช้ Surface นะครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง สอง สาม หรือ Pro สี่ Pro ห้าอะไรพวกนี้นะฮะก็สามารถส่งมาซ่อมได้นะผมทางเรายินดีให้บริการนะครับ อ่าตอนนี้เรามีอยู่ หก สาขาด้วยกันนะครับผมก็จะมีที่ Mega Bangna เทอร์มินอล Asok Union Mall เดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแคแล้วก็ไอฟิลบางนานะครับ สะดวกสาขาไหนก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้นะครับผมสำหรับวันนี้ฮะช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ